ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ คือวันนี้เราก็อยู่ใน map ใน Roblox map ชื่อว่าเออประมาณนั้นนะครับ ผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะ แต่ผมลืมวิธีเล่นไปแล้ววันนี้ก็จะมากลับมาเล่น ไม่ใช่กลับมาเล่นแล้วก็มาเล่นมาเล่นอีกรอบแล้วครับ เพราะว่าผมคิดว่าตอนนั้นที่ผมเล่นแม่งไม่น่าผ่าน พูดถึงคืนที่หนึ่งนี่มันไม่น่ามีตัวอะไรขยับใช่ไหมเฮ้ยชิบหายแล้ว ดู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 มันขยับดูมันขยับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหือมันอยู่ มาแหงอยู่ตรงนี้เลย มันอยู่ข้างห้องมึงเนี่ย มึงออกมาดูสิเฮ้ย เฮ้ย มึงอย่า มึงอย่าไอ้สัตว์ มึงจะเปิดทำ เอ้าเออ ไก่ก็ไอ้เชี่ยมันจะกดเปิดประตูทำไมวะ